เอ่อ มาตลาดอีกแล้วครับผมเลิกงานมากอะ มาหาย่างเลาะตลาดตะลี่จักหน่อย โอ้ยพ่อค้าย่างหยังน้อเป็นตาแซ่บเลยนะ
ไส้กรอกวุ้นเส้นครับ
ฮะ
ไส้กรอกวุ้นเส้นครับ
ไส้กรอกวุ้นเส้น
จ้า
โอ้ยเบิด
แซ่บอยู่ฮะ
อนุญาตถ่ายนี่เด้อ
จ้าโอเค
เออ ไม่จังไดล่ะนี่
ไม้ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ไม้ยี่สิบห้า
ครับ
โอ้ ตอนท่อนศาสตร์เส้นเอ็นสุดแล้วเนาะ
จ้า
ไม้ยี่สิบห้า
ครับ
เอาให้ผมจักไม้หนึงไงเด้อ
จ้า
ร้อนร้อน
ครับผม
ถ้ามันสุกแล้ว เอาไปส่งอยู่รถคันนั้นเด้อ
จ้าจ้าจ้า
อ่าไปส่งอยู่หั่นล่ะ
ครับผมได้ครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสิไป เข้าตลาดหุ้นจะเข้ากัน
<laughs> ได้
เออ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับครับผม เออ ไปเรื่อยๆย่างมา โอ้ หมากไม้หมากไหลมันจะ
ไม่จ้าแตงไทยค่ะ
เออมาเออหมากไม้แตงไทยว่าแต่เพิ่นว่า
ไทยค่ะ
หมากไม้แตงไทย
มาเบิ้งจ้ามาเบิ้งมาเบิ้ง
โอ้ยมีแต่บักแตงจริงเด้อนี่บักแตงปลอมบ่มีตัวนี้แม่
เออแตงสิบ่มีอาจารย์นี่มาเบิ้งนี่นี่นี่เนื้อมัน
โอ้ย ไปเบิ่งเอาได้พี่น้องเพิ่นฝานมันจะแซ่บเป็นจังได๋
พันธุ์สิงคโปร์นะคะ
เด้อเพราะว่าน่ะกะทิข้าอยู่ไหนสุดยอดแม่นจังเออ
แม่นี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
เออเบิ่งเบิ่ง
พี่น้องเบิ้งเบิ้งนี่ นี่นี่นี่อุ้ย
เบิ่งพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่ เอ้ยไอ้ตัวท่อนชาติเป็นเย็น
บ่จ้าเป็นพันธุ์สิงคโปร์จ้า
เออพันสิงคโปร์
เขาเอิ้นว่าสิงอันนี้เขาเอิ้นว่าสิงคโปร์
แต่ แม่นอันยาวไว้นี่จักหน่อยเดี๋ยว
อ่า
มาเลย
แล้วมันก็มีอีกแบบนึงจ้าเนื้อมันจะเป็นสีชมพู
เออ เออแม่น
นั่นเขาเอิ้นว่าพันธุ์นี่อย่างกูรู้ <laughs> นี่จ้านี่เอาแตงเอาเขาละซองใส่
จังว่า เออเขาละซองใส่แล้วก็
เอากะทิใส่น้ำเชื่อมใส่
แม่น แล้วบัดนี้กะทิข้าอยู่ไหนที่บัดนี้
แม่นจ้านี่นี่นี่ถุงละเศร้าบาทเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เบิ่งได้พุ่นถุงละยี่สิบบาท
นี่จ้าถุงละเศร้าสามถุงห้าสิบ
พุ่นพุ่นเอาเอาพุ่น
จ้า
สามถุงห้าสิบ
ฝากนะเด้อจ้าฝากนะเด้อ
เออ
เอาจังไดก็เอาแบบสุกๆที่
เออ
หน่วยหนึงที่
โอ้
สุกหน่วยหนึง
จังบัญชีหนังแล้วบัดนี้
จ้า
โอ้เดี๋ยวย่างมันทางพุ่นก่อนบัดนี้ โอ้เพิ่นนี่ โอ้ย เพิ่งเลิกงานมาพี่น้องเอาเอามีแต่ไฟหมูค่าอยู่ไหนหน่อยที่นี่
หมูค่ะ
เอ อ
หมูไปฆ่าอยู่
เออ หมูค่าอยู่ไหนวะแต่ไหน อันนี้ไฟนะครับไฟนี่แต่หมูหมู
หมูย่างรอบแรกหมดแล้ว
เออ โอ้ยคักเนี่ย
รอบสองอยู่
เออบัดนี้ก็ห้านเพิ่นนี่ข้อหมูย่างนะครับ สุดแซ่บ รอบแรกเบิดไปแล้วว่าซั่นบัดนี้มีรอบสองครับ
หมดแล้ว
เออรอบสองครับเนี่ย
รอบสองครับ
เออ มาทางพี่ก็แม่น ท่านอภิมหา นิรันดร์การ ราชคฤห์ตัวนี้ เออมา
มาเลยครับโอ้
เออ
อันนี้ก็เหมือนเราคือกันน่ะนี่ก็ได้
มาแต่เออเออ <laughs> โอ้จะไหน สุดยอดสุดยอด มากอะ
ไปจังไหนเนาะ
เอามา
มาจังไหน
เออนี่ก็บ่จักที่ลาว่าซั่นว่ามาเรียนงอตลาดมาก็มา หาเรียนตลาดตะลี่ไปซั่นแหละครับผมเอ้า ไปที่ขอจบคลิปไปซ้ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณครับ